ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง สหรัฐกำลังเคลื่อนทัพเข้าสู่กัมพูชาเพื่อตั้งฐานทัพ ซึ่งถูกมองว่าเป็นการปิดล้อมจีน ฝั่งจีนตอบโต้ด้วยการเสริมกำลังทางเรือและขีปนาวุธความเร็วสูงจำนวนมาก พร้อมรับมือสงครามยุทธนาวีที่คาดว่าจะใหญ่กว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งทำให้ไทยตกอยู่ในวงล้อมของสงครามใหญ่ รวมถึงความขัดแย้งกับกัมพูชาที่ฮุนเซนกำลังติดกับดักของสหรัฐ และจุดอ่อนของฮุนเซนที่นำไปสู่การถูกโค่นล้ม นี่แหละคือการถ่วงดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ ภายใต้อิทธิพลของจีนและสหรัฐ ที่พลเอกรังสีกิติยานชับ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจท่านวิเคราะห์เอาไว้ครับ ต้นตอใหญ่ๆเนี่ยมันเริ่มจากสหรัฐเขาจะเข้ามาตั้งฐานทัพในกัมพูชา ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าทำไมต้องเป็นเขมร แต่ต้องบอกว่างานนี้สหรัฐเขามีเป้าหมายชัดเจน คือต้องการมาสกัดเส้นทางกำลังบำรุงของจีน เพื่อไม่ให้จีนไปหนุนรัสเซียกับอิหร่าน
อ๋อ เขาก็รู้ไต๋กัมพูชาดีเลยสิคะ ว่าจะใช้ใครเป็นตัวหมากในเกมนี้
ถูกต้องครับ สหรัฐเขามองขาดเลยว่าฮุนเซนตอนนี้ก็เหมือนหมาจนตรอก คือไปไม่รอดแล้ว ไม่มีทางเลือก ต้องพึ่งพามหาอำนาจสถานเดียว และที่สำคัญคือฮุนเซนติดกับดักของสหรัฐเต็มๆ สหรัฐเขาบีบทุกประตูเลย มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะ ย้อนไปตั้งแต่ปี 2020 ตอนนั้นฮุนเซนยังเป็นนายก ก็เคยต่อต้านสหรัฐอย่างรุนแรงถึงขั้นสั่งทำลายตึกบัญชาการที่ท่าเรือเรียมเลย แต่หลังจากมีการสืบทอดอำนาจให้ฮุนมาเน็ตมาเป็นนายกแทน ความสัมพันธ์ก็พลิกผันไปหมดเลย
เขาพยายามรักษาอำนาจตัวเองถูกทางเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วไอ้การเดินเกมของสหรัฐรอบนี้ก็เป็นไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม ก็มีการคุยกันระหว่างอเมริกากับกัมพูชา โดยนายพลจอห์น เอควิลิโน แล้วก็มีอีกรอบวันที่ 24 ถึง 25 มิถุนายน ที่จะมีการพบปะผู้บัญชาการกองทัพ และรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ ยังไม่หมด เดือนสิงหาคมก็จะมีการคุยกันอีก ทั้งหมดนี้มันคือการปูทางให้ความสัมพันธ์กัมพูชากับสหรัฐ สนิทแนบแน่นขึ้นเรื่อยๆ เลย
ค่ะ อย่างนี้พี่จีนคงไม่ยอมอยู่เฉยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอรู้ว่าสหรัฐจะมาตั้งฐานทัพที่เขมรนี่กองทัพจีนเขาเคลื่อนไหวทันทีเลย ได้ติดตั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกแล้วที่เรือรบของเขา ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนี่มันเร็วเหนือเสียง 5 มัคขึ้นไปเลย ส่วนซูเปอร์โซนิกเนี่ยต่ำกว่า 5 มัค ตอนนี้จีนระดมติดจรวดพวกนี้ลงไปที่เรือรบของเขาเพียบเลย
อือหือ
แล้วถ้าพูดถึงกำลังรบทางเรือในแถบทะเลจีนใต้ ตอนนี้สหรัฐเขามีกองเรือประมาณ 390 ลำ แต่จีนนี่เร่งต่อเรือจนมีจำนวนถึงประมาณ 790 ลำ คือเยอะกว่ากันเกือบเท่าตัว แม้ฝั่งตะวันตกเขาจะวิเคราะห์ว่าเรือจีนมันเล็กกว่าสหรัฐเรื่องระหว่างขับน้ำ แต่สงครามรอบนี้จรวดนี่แหละคืออาวุธทางยุทธศาสตร์ การที่จีนรีบติดจรวดทั้งไฮเปอร์โซนิกและซูเปอร์โซนิกที่เรือรบ ก็เพราะต้องการทำลายกองเรือที่ 5 กับที่ 7 ของสหรัฐ คือวันนี้มันเปิดหน้ากันแล้วจริงๆ
โอ้โห
อย่างที่เขาว่าคนที่เป็นศัตรูสหรัฐอันตราย แต่คนที่เป็นมิตรกับสหรัฐพินาศ มันใกล้เคียงความจริงแล้วนะคะ
คำพูดนี้มันพิสูจน์มาแล้วในหลายประเทศทั่วโลกครับ ล่าสุดเราก็เห็นอิสราเอลกับยูเครนไง บ้านเมืองป่นปี้วายวอด ฉะนั้นงานนี้ไทยเรานี่ต้องตั้งสติให้ดี พลเอกรังสีท่านมองว่าสงครามใหญ่มาแน่ๆ มีการเคลื่อนทัพแล้ว จีนก็เตรียมกำลังรบแล้ว สงครามทางทะเลรอบนี้จะใหญ่กว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 อีก การสู้รบบนฟ้าก็จะหนักกว่าเดิม เพราะว่าอาวุธมีเยอะกว่า รุนแรงกว่า แม่นยำกว่ามาก
โห แล้วไทยเราจะเป็นยังไงคะเนี่ย
บอกตรงๆเลย ประเทศเรานี่อยู่ในวงของสงครามเลยครับ ไม่มีทางหลีกหนีพ้นได้ เหตุผลของสงครามมันเกิดจากการแย่งชิงการเป็นมหาอำนาจของโลก ทั้งทางเศรษฐกิจและก็ทางการทหาร สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเศรษฐกิจ ไทยเราตอนนี้มันเปราะบางอยู่แล้ว ถ้าเกิดสงครามขึ้นมา การค้าขายการขนส่งจะลำบากมาก โดยเฉพาะการขนส่งทางเรือนี่ผมเชื่อว่าแทบจะตัดทิ้งไปได้เลย เราต้องหาทางเตรียมพร้อมว่าถ้าจะส่งออกเราจะไปทางไหน จุดอ่อนของเราคือ เรามีสองฝั่งทะเล แต่เรากลับใช้ประโยชน์แค่ฝั่งเดียวคืออ่าวไทย ส่วนทะเลอันดามันซึ่งเป็นทางออกสู่มหาสมุทรอินเดีย เรากลับไม่ได้ใช้ให้เต็มที่ น่าเสียดายมากๆ หวังว่าผู้นำคนใหม่จะพิจารณาเปิดน่านน้ำฝั่งอันดามันเพื่อการค้าขายระหว่างประเทศ อย่างท่าเรือระนองตอนนี้ก็ยังเป็นแค่ท่าเรือเล็กๆสำหรับชาวประมงอยู่เลย
จริงค่ะ ถ้าสงครามเกิดอ่าวไทยเราก็จะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้วยนะคะ
แน่นอนเลยครับ ทุกคนจะเข้ามาแย่งชิงอ่าวไทยไว้ใช้เป็นสะพานส่งกำลังบำรุง ทีนี้ผู้นำไทยไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่สิ่งแรกที่ต้องทำคือ สร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้ เราปฏิเสธมหาอำนาจทั้งสองขั้วไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไม่มีขีดความสามารถไปสู้กับเขา สิ่งสำคัญคือเราต้องอยู่ให้เป็น โดยที่ประเทศเราไม่ได้รับความเสียหาย ไม่ใช่ให้บ้านเมืองพังพินาศเหมือนที่เห็น และที่สำคัญกว่านั้นประชาชนเราต้องไม่อดตาย
ใช่เลยค่ะ
คือขีดความสามารถที่เรามีอยู่ตอนนี้คือเรื่องการเกษตร เรามีลมฟ้าอากาศดี มีแหล่งน้ำ มีดินอุดมสมบูรณ์ แล้วคนไทยก็มีความรู้ประสบการณ์เรื่องเกษตร รบกันเมื่อไหร่ อาหารนี่แหละจะสำคัญที่สุด เพราะคนที่รบกันมันก็ต้องกินถูกไหม ประเทศไทยเรามีพื้นที่ตั้ง 515,000 ตารางกิโลเมตร ถ้าแบ่งเป็นไร่ก็ 300 ล้านไร่ เป็นโฉนด 100 ล้านไร่ ที่เหลืออีก 200 ล้านไร่เป็นที่ดินของรัฐ
ค่ะ
ผู้นำต้องมองเห็นภาพพวกนี้ ต้องจัดเป็นที่ดินรวม สำรวจว่าตรงไหนมีแหล่งน้ำเหมาะกับการเพาะปลูก และที่สำคัญ คนที่ตกงานในภาคอุตสาหกรรมยามสงคราม จะต้องกลับมาสู่ภาคเกษตร แต่เป็นการเกษตรที่ใช้เทคโนโลยี พอถึงเวลาจริงๆ ไม่ว่าใครก็ต้องมาซื้ออาหารจากเรา ถ้าเราผลิตได้ อย่างพืชธัญพืชที่ปลูก 3 เดือน 6 เดือน เราต้องวางแผนปลูกไว้กินเอง และส่งออกได้ด้วย
เหมือนจะมีหวังเลยนะคะ
นั่นแหละครับ ถ้าประเทศเราทำแบบนั้นได้ ไม่มีใครอยากทำลายเราหรอก เพราะไม่มีใครอยากทำลายแหล่งสนับสนุนอาหาร แต่ที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องไม่ให้ใครมาใช้เราเป็นฐานทัพเป็นอันขาด เพราะถ้าเป็นแบบนั้นก็คือการชักศึกเข้าบ้าน เราจะทำอะไรไม่ได้เลยต้องวิ่งหลบจรวดกันทั้งวัน แต่ถ้าเป็นการขนส่งอาหารเนี่ย ประเทศที่สั่งซื้อเรา เขาจะต้องปกป้องเราเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราต้องยืนอยู่ให้ได้ คือสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้ เราอย่าไปยุ่งกับเขา เพราะประเทศเราไม่ได้มีความสามารถในการสู้รบ ต้องสงบเสงี่ยม เตรียมตัว เอาตัวรอดแบบเงียบๆ และเนียนๆ
ใช่เลยค่ะ พูดถึงจีนกับเขมร ล่าสุดรัฐมนตรีหวังอี้ของจีน เรียกไทยกับกัมพูชาไปคุยกันที่คุนหมิงล่าสุด มันยังไงกันคะ
ก็คุยเรื่องทุ่นระเบิดที่ชายแดนนะครับ เขมรปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ได้ทำอะไร แต่เรายืนยันชัดเจนว่าเป็นทุ่นระเบิดที่พวกเขาวางไว้ พอรัฐมนตรีหวังอี้คุยแล้วก็ได้บอกได้เตือนรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาว่าคุณควรได้ไปแก้ไขปัญหานี้กับประเทศไทยให้จบ ถ้าไม่แก้ไขเราจะไปแก้ไขให้
นี่คือจีนเริ่มออกโรงแล้วค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้ต้องย้อนไปก่อนมีการวางระเบิดเรา มีการประชุม GBC ที่ทรัมป์มาสั่งให้หยุดไอ้ 13 ข้อที่ล็อกขาเราไว้ ห้ามเคลื่อนกำลัง ห้ามเพิ่มกำลัง ห้ามโจมตี ฮุนเซนมันก็ใช้ปฏิบัติการทางจิตวิทยากับเรา มันแอบมาวางระเบิดเรา ให้ทหารเราเหยียบ พอทหารเราเหยียบ สื่อก็เริ่มอัดรัฐบาล วิเคราะห์ว่าทำไมปล่อยให้ทหารไปเดินได้ไง ฮุนเซนมันพยายามทำให้เราทะเลาะกันเอง แล้วทำให้ทหารเราหวาดระแวง ไม่กล้าเดินในเส้นทางที่เป็นประเทศเรา วิธีแก้ฮุนเซนเนี่ยต้องทุบอย่างเดียว เชื่อว่าฮุนเซนจะทนอยู่ได้อีกไม่นานหรอก ด้วยวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตประเทศเขา ที่สำคัญคือฮุนเซนมันเตรียมกำลัง ส่งกำลังเข้ามาเพิ่มตลอดอย่างน้อย 3 จุด แล้วก็เริ่มใช้โดรนเข้ามาก่อกวนเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องตั้งสติ โดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคง
ต้องเตรียมแผนตอกกลับฮุนเซนรอบนี้ให้ดีเลยค่ะ
ถูกต้องครับ หนึ่งคือต้องมีแผนตีตอบโต้ฉับพลัน สองต้องเป็นแผนลวงให้มันเข้ามาในทุ่งสังหาร หรือพื้นที่ที่เราจะรอเก็บมันให้หมด เป็นการลวงทางยุทธวิธี สามต้องยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เป็นจุดอ่อนของมัน ที่คิดว่ามันจะยอมเจรจากับเรา ถ้าเรายึดตรงนี้ได้ และสี่ต้องโจมตีในสิ่งที่มันไม่คาดคิดว่าเราจะกล้าโจมตี เรื่องทุ่นระเบิดนี่เราต้องระวังป้องกันให้มากกว่าเดิม แต่เราอย่าไปบ้าตามมัน เพราะมันกำลังทำให้เราทะเลาะกันเองและเสียขวัญ
ค่ะ ดูเหมือนฮุนเซนจะคิดว่ามีลูกพี่ใหญ่มาหนุน และจะใช้โอกาสเล่นงานเราเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ศึกใหญ่เนี่ยมาอีกไม่ช้านี่แน่นอน เมื่อไหร่ที่เรือรบสหรัฐเข้ามาเทียบท่า ฮุนเซนมันจะโจมตีเราทันที มันคิดว่าเราเห็นเรือสหรัฐมาแล้ว เราจะไม่กล้าทำอะไรมัน แต่มันคิดผิด สหรัฐเขาไม่ได้สนใจหรอกที่ฮุนเซนมันทะเลาะกับเรา สหรัฐเขาสนใจแค่ว่าจะใช้ประเทศเขมรในการปิดล้อมจีน มันมองคนละมุมกันเลย ถ้าจะสวนกลับคือเราต้องไปบอกว่า เราไม่ได้จะยุ่งกับเจ้าพ่อ แกจะใช้กัมพูชาเป็นสนามรบก็ใช้ไป แต่เรากำลังจะจัดการไอ้นี่ ทางให้ดีที่สุดก็อย่าให้กัมพูชามายุ่งกับเรา เท่านั้นเอง เราไม่โจมตีฐานทัพเรือเรียมของสหรัฐหรอก แต่ถ้าจะโจมตีฮุนเซน บ่อนมันต้องเรียบ เพราะมันเป็นแหล่งเงินของมัน
บ่อนแถวปอยเปตใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ บ่อนมันนี่เต็มไปหมด ไหนจะการค้าที่ตลาดโรงเกลืออีก ผลประโยชน์มหาศาล ฮุนเซนไม่มีทางก่อสงครามทางทัพภาค 1 แถวนั้นหรอก แต่คราวนี้ถ้าเขาโจมตีทัพภาค 2 ของเรา ทัพภาค 1 ของเราต้องเล่นบ่อนมัน เราจะมาแบบยืดเยื้อแบบนี้ไม่ได้แล้ว มันจะทำให้เราจากได้ประโยชน์กลายเป็นเสียประโยชน์ พลเอกรังสีท่านอยากให้ผู้บัญชาการทหารบก ประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศเลย เพราะต้องยอมรับว่าที่ปอยเปตนั่นมีทั้งนักการเมือง นักธุรกิจ หรือแม้แต่ข้าราชการมีส่วนได้ส่วนเสียตรงนั้นเพียบ วันนี้เราต้องพูดความจริงนั่น ถ้าให้การเมืองตัดสินใจเขาไม่กล้าหรอก แต่ถ้าให้ทหารรับรองเรียบร้อย
นอกจากบ่อนแล้วฮุนเซนนี่มีจุดอ่อนอื่นอีกไหมคะ
มีทีเด็ดอีกอันครับ ไหนๆ รัฐบาลก็บอกว่าจะฟ้องฮุนเซนแล้ว เราอายัดเงินมันเลย 1,000 ล้านบาทที่มันมีอยู่ในประเทศไทย ถ้าเราอายัดเงินฮุนเซน ฮุนเซนมันจะอายัดนักการเมืองโกงหรือข้าราชการโกงในเมืองไทยที่ไปอยู่เขมรอีก ทีนี้ความจริงจะออกมาหมดเลย สนุกกันแน่ๆ
โอ้โห พลิกเกมเลยสิคะ การโดนล้มอำนาจนี่ใกล้แค่เอื้อม
มันต้องแบบนี้แหละครับ คือโอกาสที่ฮุนเซนจะโดนล้มจากประชาชนในประเทศเนี่ยมันสูงกว่ากองทัพ เพราะฮุนเซนมันปกครองกองทัพมานาน วางเครือข่ายไว้หมดแล้ว ทหารกัมพูชาไม่ได้มีรุ่นสถาบัน เป็นทหารป่าทหารบ้าน ไม่ได้สนิทกัน แต่ถ้าเศรษฐกิจกัมพูชาล้มละลายประชาชนจะทนไม่ไหวแล้ว ประชาชนกัมพูชาที่ถูกปกครองแบบทาสมา 38 ปีเนี่ย เวลาเขาปะทุขึ้นมานี่น่ากลัวนะ
ใช่เลย แล้วแรงกดดันจากต่างชาติอย่างจีนล่ะคะ
แน่นอนครับ จีนตอนนี้พลอตพิกัดจุดยุทธศาสตร์ในกัมพูชาหมดทุกที่แล้ว เพราะจีนเขามาลงทุนที่นั่น เขารู้ว่าจุดยุทธศาสตร์ของกัมพูชาคืออะไร ตอนนี้จีนเฝ้าดูอยู่ว่าสหรัฐจะเคลื่อนไหวในกัมพูชายังไง สมมุติถ้าเครื่องบิน B-2 หรือ F-35 ของสหรัฐมา จรวดมา เรือพิฆาตติดขีปนาวุธมา ผมเชื่อว่าขีปนาวุธของจีนจะหันมาทางนี้ไม่ต่ำกว่า 10,000 ลูก เหมือนที่เขาหันไปทางฟิลิปปินส์หรือญี่ปุ่น ฮุนเซนนี่พลาดมากที่สุดตอนที่ไปเซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิก มันเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิดแล้ว ที่เหลือก็จะผิดหมด เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยชาติตะวันตกเขาก็ไม่มีทางช่วยฮุนเซนหรอก ถ้าช่วยก็คงเอา IMF เข้ามากุมเศรษฐกิจฮุนเซนเลย
ค่ะ
สหรัฐเขาก็รู้ดีว่าฮุนเซนนิสัยยังไง หน่วยข่าวเขาก็ดีกว่าเราอีก เขาก็ต้องคิดแล้วว่าถ้าฮุนเซนหักหลังจีนที่ช่วยไปเป็นแสนๆ ล้านได้ แล้วมาอยู่ข้างตัวเองแบบโดนบีบหนักๆ ฮุนเซนก็พร้อมหักหลังได้ทุกเมื่อ
เรื่องอ่าวไทยนี่ดูสำคัญกับฮุนเซนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าเรายกเลิก MOU 44 เนี่ย บอกเลยว่าฮุนเซนหัวใจวายแน่นอน เพราะ MOU 44 เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงพื้นที่พิพาททางทะเล แต่มันพูดถึงการแบ่งปันผลประโยชน์ในทะเล ฮุนเซนถึงมีความหวังไง ฉะนั้นถ้าเรายกเลิก MOU 44 ความฝันของฮุนเซนมันจะสลายไปเลย ประเมินกันว่าก๊าซน้ำมันใต้ทะเลตรงนั้น มีมูลค่าถึง 10 ล้านล้านบาทเลยนะ
โอ้โห
ที่จริงเชื่อว่าอาจจะสูงถึง 50 ล้านล้านบาทเลยครับ เพราะมันเป็นแอ่งกระทะใหญ่มาก เศรษฐกิจของกัมพูชา GDP แค่ล้านล้านบาทต่อปี หนี้เขาก็ 3-4 แสนล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากสำหรับเขา ถ้าได้ส่วนแบ่งจากอ่าวไทยก้อนนี้ไป ฮุนเซนใช้หนี้หมด แถมยังมีเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอีก คิดดูสิว่าฮุนเซนจะรวยกว่าบิลเกตอีก กลายเป็นเศรษฐีระดับโลกเลย
แล้วฝั่งสหรัฐเขาจะปล่อยให้อาวุธมาชนกับไทยง่าย ๆ แบบนั้นเลยเหรอคะ
คือสหรัฐเขาก็ต้องคิดหนัก เพราะสหรัฐเขาก็หลังชนฝาเหมือนกัน หนี้สาธารณะของเขาเนี่ยทุก 3 เดือนขึ้นมา 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 35 ล้านล้านบาท สหรัฐถึงต้องขอสภาขยายเพดานหนี้จาก 40 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1,400 ล้านล้านบาท ไปเป็น 45 ล้านล้านเหรียญ หรือประมาณ 1,575 ล้านล้านบาท แต่แค่ 40 ล้านล้านเหรียญเขาก็ไม่มีปัญญาออกบอนด์มาใช้หนี้แล้ว เพราะวันนี้แม้จะให้ผลตอบแทนสูงขนาดไหนก็ไม่มีคนซื้อ คลังเงินเขาก็ไม่ได้ดีเลยนะครับ สหรัฐเขาก็รู้ว่าตอนนี้กลุ่มบริกส์กำลังจะประกาศใช้ระบบโอนเงินแบบใหม่ กำลังจะใช้สกุลเงินดิจิตอลใหม่ เงินดอลลาร์ก็ยิ่งเสื่อมค่าลงไปอีก ถ้าดอลลาร์เสื่อม บอนด์ก็ยิ่งกลายเป็นขยะ สหรัฐเองก็หลังพิงฝา จะไปเจรจากับปูตินก็คุยไม่รู้เรื่อง ทรัมป์บอกให้ยูเครนยอมยก 20% ให้รัสเซียไปก็ยังไม่ยอม ยุโรปก็ยิ่งฝันสลายเพราะรัสเซียปิดทางออกทะเลเขา ไหนจะอิหร่านที่กำลังเตรียมไฮเปอร์โซนิกแล้ว หลังอิสราเอลอนุมัติแผนขับไล่ปาเลสไตน์ออกจากกาซาทั้งหมด งานนี้สงครามเกิดแน่ ทรัมป์ก็หยิ่งไม่อยู่แล้ว
โห โลกดูวุ่นวายไปหมด ทางฝั่งจีนเป็นยังไงบ้างคะ
จีนนี่โตวันโตคืนครับ สะสมทั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ซูเปอร์โซนิก โดรนเต็มไปหมด สวนทางกับเศรษฐกิจสหรัฐที่ถอยหลังลงเรื่อยๆ ทรัมป์จะกล้าขอสภาอนุมัติเงินมาทำสงครามก็ลำบาก เพราะคนในประเทศเขาก็ลำบากอยู่แล้ว นี่แหละคือเหตุผลสำคัญที่พลเอกรังสีท่านบอกว่า เวลาของเราใกล้หมดแล้ว เพราะทุกคนหลังพิงฝาหมด วันนี้เราต้องตื่นตัว ต้องฉลาด ต้องรู้เท่าทัน ไม่ให้ใครมาใช้เราเป็นหมากเดินเกม ไทยเราต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติและประชาชนให้ถึงที่สุด กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนสวัสดีครับ